สวัสดีครับ วันนี้ผมร้อยเอก RuBisCy นะครับ วันนี้ผมมาแทน RuBisCo ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมายึด อันนี้มันด่านอะไรวะเนี่ย ผมจำไม่ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะไปกันครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยึดบียึดบี โอ้โอ้ นี่นะครับ รถผมก็เป็นรถเกาะหนานะครับ หน้าแข็งหน้าแข็ง เดี๋ยวผมแทงให้ครับ เจ็บครับ เจ็บ บุกเลยครับเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยบุกดีบุกดี โอ้โห โอ้โห ร้อยเอก RuBisCy เก็บหนึ่งครับผม โอ้โห แตกหนึ่งครับพี่ มาดิครับ มาดิครับ เหมือนกลัวน้องๆ เหมือนกลัวน้องๆ โอ้โห โอ้โห สวยครับ สวยครับ คุณมาลี โอ้โห ผมตายครับผม โฮลิโปรดักชั่น เดี๋ยวเจอ RuBisCy Production ครับผม มาผมเอาจริงอะ แต่เนี่ยคือถ้าผมได้จับ T10A คือแบบ ราชาแห่งสนามรบอะ ผมกระหายสงครามครับผม โหรถมันช้าจังวะ โอ้ นี่รถหรือเต่าวะ ไปครับผมไปครับ เออโอ้โห เดี๋ยวผมจะเป็น หน่วยต่อต้านอากาศยานนะครับผม เรียกผมว่าท็อปการเมืองไทย แล้วกูมาไงแล้วกูมาไงโอ้โห โอ้โห กูแม่งเฟี้ยวว่ะ นะครับผม ร้อยเอกลีจองฮยอกมาแล้วครับ สวิปตวน สวิปตวน เดี๋ยวมึงโดนกู แล้วผมมาแล้วไง แล้วผมมาแล้วไง King of the War King of the Battlefield โอ้โห โอ้โห มึงตาย ไม่เคยพลาดเป้า โอ้โห ผู้กองผมก็ ไม่น้อยหน้านายพล RuBisCo หรอก อันนั้นมัน เกลือ ถ้าผมเอาจริงนะ หน้าไหนก็มาเหอะ โอ้โห แม่งเอ้ย เพื่อนตายต่อหน้า กูจะถอยยังไง มึงตาย <laughs> โห ผมนี่แม่งแบบ รัสเซีย กรีดเลือดผมไหลออกมานี่เป็นรัสเซีย ชิบหาย ช่วยครับ ช่วยครับ ช่วยหน่อยครับ คบผมหน่อย คบผมหน่อย มันเจ็บครับ เจ็บ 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 คบ คบ คบดิ โอ้ย มาดิ รถถังกูไฟไหม้ มาดิเฮ้ย โอ้ เล่นกันเป็นปะวะ โอ้ โห แล้วผมโดนไทเกอร์ โอ้โห มา ผมจับ signature ผมละ Object 906 โหแล้วรถนี่หน้าแข็งไงแล้วรถนี่หน้าแข็งไง เดี๋ยว ไอ้หนู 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 โฮโห เจ็บไปดิมึง Happy Birthday ไม่โดนอีก เดี๋ยว โอ้ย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 มีคนยิงเอ้ย มึงตายมึงตายกูบอกแค่นี้แหละ แล้วกูเอามึงตายไงแล้วกูเอามึงตายไงกูยิงไม่โดน The King of Battlefield ครับผม ฉายานี้ผมได้มาตอนสงครามเวียดนามครับ กูดีฟโชว์กูดีฟโชว์แล้ว โอ้ แล้วก็วันนี้ คลิป RuBisCy ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ